คือว่าจะเลี้ยงกุ้ง เพื่อนบ้านว่ามันไม่มีน้ำเจ้าสิไปหาบน้ำมาแต่ไสมาใส่กุ้งเจ้า คิดจังใดว่าน้ำอยู่เทิงโน้นเทิงโคกปานนี้เฮ็ดเบิ่งกันน่ะเขาเจ้าก็หัวขวนอยู่ค่ะ เอ้าได้บ่ได้ก็ลองเบิ่งคันบ่กล้าก็คือบ่ได้ คิดว่าถ้าเป็นอยู่แบบนี้คือสิหายจนอยู่ค่ะ กุ้งพันเศรษฐีคนเลี้ยงก็เศรษฐีค่ะ พื้นที่ตรงนี้แต่ก่อนมันไม่มีน้ำ น้ำบ่มีเนาะค่ะเนาะต้องเฮ็ดตามฤดูกาลถ้าฤดูฝนเราก็ต้องลงมันสำปะหลังปลายฝนก็ต้องลงอ้อยรายได้ก็พอได้ใช้ค่ะบ่พอสิได้ใช้หนี้บางครั้งก็ได้ใช้เขาบางครั้งก็ได้ใช้แต่ดอก ก่อนหน้านี้เนาะค่ะ พื้นที่หม่องนี้ก็บ่เคยเฮ็ดประมง เพราะว่าเฮาบ่มีน้ำก็เพิ่งจะมีค่ะเพิ่งน้ำมาโครงการ Pidthong หลังพระเฮาเข้ามาเนาะค่ะกับโครงการพระราชดำริเข้ามาแล้วเพิ่นก็มาสืบสานต่อยอดของโครงการ Pidthong เฮาเนาะค่ะก็เพิ่งจะมีนี่แหละค่ะ ได้เฮ็ด ตอนนี้เกษตรกรที่เพิ่นอยู่ปลายคลองเนาะค่ะปลายคลองที่ของโครงการนี้เนาะค่ะเพิ่นก็ได้ใช้น้ำก็ได้ส่งไปไกลมันกับพอกับที่เกษตรกรต้องการที่ใช้นะคะ น้ำสำคัญค่ะ ถ้ามีน้ำก็เกิดความคิดว่าอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ค่ะคิดว่าอยากเลี้ยงกุ้ง แต่เฮ็ดมันสำปะหลังหรือว่าเฮ็ดอ้อยก็ยังลุบทุน ได้แน่บ่ได้แน่ ถ้าเฮาสิเลี้ยงกุ้งถ้าสิลุบอีกก็ลองเบิ่งเพราะว่าน้ำมีถ้าบ่ขาดน้ำคงสิบ่ลุบทุน ตอนแรกบ่ค่ะเพื่อนบ้านมาเจ้าสิไปหาบน้ำมาแต่ไสมาใส่กุ้งเจ้า คิดจังใดว่าน้ำอยู่เทิงโน้นเทิงโคกปานนี้มันสิมีใส่กุ้งเฮ็ดเบิ่งกันน่ะเขาเจ้าก็หัวขวนอยู่ค่ะเขาเจ้าก็บอกว่าเป็นไปบ่ได้ เอ้าได้บ่ได้ก็ลองเบิ่งคันบ่กล้าก็คือบ่ได้ คิดว่าเป็นแบบนี้อยู่ก็คงสิได้ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ ทำปีหกสี่ลงลูกกุ้งเดือนกรกฎาจับกุ้งขายธันวาค่ะ ลงทุนรวมๆทั้งลูกกุ้งทั้งหัวอาหารทั้งขุดบ่อต้นทุนอยู่แสนสองค่ะ แต่พอเฮามาขายเฮาก็สิได้อยู่พันสองร้อยกิโลเฮากะคูณสองร้อยห้าสิบ สองแสนแปดว่ะค่ะสองแสน สองแสนแปดค่ะก็ได้ต้นทุนคืนในปีเดียวแล้วก็ได้กำไรพร้อมค่ะ ตอนนี้ลงอยู่นี่คือกุ้งกำกามเพิ่นเอิ้นพันเศรษฐีกิโลหนึ่งกะส่งหน้าบ่อกะสองร้อยห้าสิบแต่ถ้าเขาขายหน้าบ่ออยู่อยู่ถนนสองร้อยแปดสิบถึงสามร้อยค่ะ ไม่ค่ะบ่กระทบหยังเลยค่ะก็มีแต่กระทบแต่ลูกทำงานอยู่กรุงเทพเนาะค่ะเนาะค่ะมันงานบ่ได้รายได้ก็ลงมาบ้านเฮามาเฮ็ดอยู่บ้านเฮา เฮาไปเฮ็ดให้เขาแต่เช้าฮอดค่ำเข้างานหกโมงออกสองทุ่มแล้วเฮามาเฮ็ดของเฮาเบิ่งลูกมาเฮ็ดหกโมงฮอดสองทุ่มนี่ มันบ่รวยมันก็อยู่บ่ได้ มันต้องรวยก็เฮ็ดให้เขาก็เลยบอกว่าจั่งซี้ลูกออกงานมาเลยค่ะชีวิตเฮาเฮาต้องมาอยู่บ้านเฮามาฟื้นฟูบ้านเฮา มันต้องได้ ทำมาหนึ่งปีค่ะแต่เลี้ยงได้สองไฟแล้วนะคะถ้าเฮาบริหารเป็น ปีหนึ่งเฮาก็สิจะได้สามครั้งค่ะต้องหาความรู้เพิ่มเติมไปเรื่อยๆค่ะที่ทำน้ำจุลินทรีย์เพิ่นกะเข้าหาในโทรศัพท์ค่ะเสิร์ชหา ถ้ามันขึ้นเท่าหรือตะไคร่น้ำขึ้นเขาก็บอกว่าให้เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้มาบำบัดน้ำตะไคร่น้ำนี่เนาะค่ะถ้ามันเป็นเยอะๆนี่มันจะไปจับตัวกุ้งกุ้งเฮาสิจะลอกคราบบ่ได้มันสิบ่โตเพิ่นก็จะเอิ้นว่ากุ้งโกโกก็คือคนนักเลงนี่แม่ค่ะเออกิ๊กโกน่ะคุ้มสาวบ่ให้ผู้อื่นเข้ามาตัวหนึ่งสิควบคุมตัวเมียอยู่สิบตัวบ่ให้กินอาหารกุ้งจะบ่ใหญ่ตัวโกเนี่ยได้อายุไปแล้วลอกคราบบ่ได้เขาก็จะตายในบ่อตัวนั้นมาสลายตะไคร่บ่ให้จับตัวกุ้ง กุ้งก็บ่ได้เป็นกุ้งโก ตอนนี้เพื่อนบ้านเนาะค่ะนี่ที่เพื่อนอยู่ในหมู่บ้านหมู่สิบของแม่นี่แหละค่ะเพิ่นก็มามาถามแหละว่าเออสำเร็จอีหลีว่ะเฮ็ดอีหลีได้อีหลีเนาะเพิ่นว่าคิดว่าสิได้หาบน้ำใส่กุ้ง <laughs> บ้านนี้เพิ่นก็เลยว่าสอนเด้อสิมาขอความรู้นำความรู้นี่ยังท่านละได้ครบร้อยเด้อแต่ว่าก็แนะนำตามที่ได้ยินมาค่ะบอกค่ะบอกทุกคนต้องกระจายความรู้ให้เกษตรกรให้เฮาได้ใช้น้ำแล้วก็ให้เฮามีอาชีพนำกันค่ะตอนนี้เนาะค่ะมีเกษตรกรเพิ่มขึ้นมาเป็นหกรายแล้วค่ะ ลงลูกกุ้งเบิดทุกรายแล้วค่ะประมาณอีกจักสี่เดือนเนาะค่ะทุ่มเกษตรกรที่ลงรุ่นเพิ่นก็จะได้จับคือกันค่ะกุ้ง หนึ่งปีเนาะค่ะเปลี่ยนแปลงก็คือหนึ่งข้อแรกคือต้องการที่สุดเนาะค่ะคือครอบครัวอบอุ่น ลูกได้กลับมาอยู่ร่วมกัน สอง งานเฮากับบ่หนักเริ่มได้สบายจักหน่อยมีเวลาไปเลี้ยงวัวเนาะค่ะปลูกหญ้าเลี้ยงวัวไปอีกค่ะ ลูกชายก็มีเวลามาอยู่บ้านแล้วก็บ่ได้ไปทำงานที่ว่าตื่นขึ้นต้องไปโรงงานต้องทำงานทั้งมื้อทั้งวันให้เขาเนาะค่ะมาเลี้ยงกุ้งแล้วก็ได้มีเวลาไปพักผ่อนมีความสุขขึ้นเพราะว่าลูกได้กลับมาอยู่บ้านนำกันรายได้นี่ดีขึ้นแน่นอนค่ะ ก็คิดว่าตัดสินใจถูกแล้วนะคะ เพราะว่าก็ได้โครงการดีๆแบบนี้มาคิดว่าเกษตรกรคือสิมื่นตาได้ค่ะ คิดว่าหมู่สิบของเฮานี่ก็คงสิเป็นหมู่บ้านนำร่องได้เนาะค่ะในด้านการใช้น้ำของโครงการของเฮาคิดว่าถ้าเป็นอยู่แบบนี้คือสิหายจนอยู่ค่ะ <laughs> คิดว่าเนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้คิดว่าประสบความสำเร็จไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ เพียงแต่เฮาสิเบิ่งต่อๆไปว่าโครงการเฮานี่น้ำเฮานี่ พลังเฮาสิส่งได้ตลอดนี่ไหมค่ะ ก็เลยคิดว่าดีใจแล้วค่ะ ที่ได้โครงการนี้มาต่อยอดให้ค่ะ แม่เชื่อมั่นในเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ